นี่
สิเบาตัวฝ่ายกันผมซื้อคนอื่นนะ
สวัสดีครับพ่อแม่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเอามื้อนี้มา
มันเป็นงัวหูมันเป็นงัวอันนั้น
ผมผม
เดี๋ยวนี้งัวหูก็
ผมซื้อคนอื่นนะผมซื้อมาเกินสองเจ็ดงัวเมียดูนี่
เบิ่งนะครับนายฮ้อยเพิ่นซื้องัวนะครับมาซื้องัวของพี่ชายผมนะครับอยู่บ้านไร่พอใจฟาร์มนะครับ
แม่นอีว่ะ
อันผมซื้อคนอื่นนี่นะ
ต่อราคากันอยู่นะ
เอายายเอาจำหลานจำไปก่อนสามพัน
โอ้ยพยางเอาไว้อยัน
โอ้ก็แล้วแต่เจ้า
เออ
ขันบ่สามีผมไม่บอกเอาดอก
ไม่ได้ไปเลี้ยงเด้อ
<laughs> แล้วแต่เจ้า
ไอ้เจ้าที่
นี่ครับงัวแม่นี่นะครับงัวแม่
เอาบ่อยากเอา
ขันบ่สามีนะ
สามพันมันจะสิเบ้า
มุ้ยบอกเอาผมผมซื้อนะ
ไปเลี้ยงเอา
เออ
สุด
ขึ้นเจ้า
มืออื่นเศร้าก็ได้เอ้า
นี่ครับแม่เรนูลูกสาวแดงกาฬสินธุ์
เหลืออยู่สองเจ็ดนี่
แม่หู
งัวหู
ต้องเสียหา
ต้องเจ็ดหาเลย
หาร้อยเจ้าในร้านนี่ติตา
เอาหอดล่ะ
ท่านไปเรียนว่าบีมบัต
อืม
อย่าไปคิดมันบูฮูเราจะได้แม่คิดว่า
เตอร์เลย
มันหลายมันหลายตัวขาย
หูเลย
บ่
ออกให้เพิ่น
บ่มันนั่น
ร้านนี่แหละเจ้าร้านสิไปเอาเองลูกมันนี่ตัวแม่นี่
ไรอีเล่อีเล่ขอตัวหนึ่งจะจะบาดรอมาเลย
นี่ครับ
อีเล่ขอตัวหนึ่ง
นั่นแม่
แม่เรนู
ผู้ใดก็มัก เด็กน้อยเห็นมักแล้วเขาว่า
บอยอีเล่จ้ะ
บ่บ่บ่
นะครับแม่นี่นะครับ
บ่มีตัวขายเพิ่นว่า
เนี่ยตัวหน่อยขโมยนี่
มือว่างวันก่อนกับมาเนาะเอาดิก็ก็ว่าบ่มีตัวขายเด้อพ่อค้าว่าซั่นเนาะ
หัวหูยาวนะครับฮินดู
แปลว่าจะ
ยาว
บราซิล
ขายให้แต่พวกนี่พ่อค้า
เลยวะ
พวกนี้จะชื่อ
โอ้ย
เลือด
มาขาทุนชิบเถื่ออะไรไปบอก
แปดสิบเจ็ดจุดห้านะครับเป็นเอฟสามนะครับ
เพียงใหญ่เลยผมบอกขายกันนะว่าผมไม่ได้บอก
ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์
นี่ขนาดย่างก็แรกเลยนี่
ผมไม่ได้บอกใส่ราคาอะไรผมซื้อเลยเด้
เป็นขายแม่ลูกนะครับนี่
ขาย่างสองที่มันจอยทำเองหมด
โอ้ยมันก็สิอ้วนไป
ลูกเขา ลูกเขาที่ผมถ่ายลงคลิปนะครับเป็นบีฟมาสเตอร์นะครับบีฟมาสเตอร์ใส่กับงัวหู
เหมือนมันมาลูกมันก็อ้วนมันมาก
เรื่องที่อ้วนเลยระหว่าง
นะครับ
น้ำสิอ้วนมากหันในตัวแห้ง
มันจอยตัวนี้
เจ้าแม่เพิ่นเพิ่งผสมไปนะครับตัวนี้
นี่นี่นี่ย่างก็แรกเลยนี่ขาย่างสองชีวิตใจไหน
ลูกได้สี่เดือนแล้วนะครับสี่เดือน
ตาไปโมงตา
ไปสามโมง
แต่แม่เพิ่นก็ได้ผสมแล้วนะเพิ่น
ทันอยู่หรอก
สามโมงเช้า
เลี้ยงงัวดีนะครับคอกพี่ชายผมเพิ่นเลี้ยงดี
ทันอยู่ ไปเอาคุยอะไรไม่ได้รอนี่หรอเอาคุยอะไรไม่
เอาเอามาเบิดบ่
คุยกับมั่วจะเอามันด้วยกันบ่
ราคานะครับเดี๋ยว
โอ้ยอย่าไปใส่กัน
ราคาเพิ่น
เหลือต้องมั่วไปก่อนยามเหยียบซะหน่อย
เพิ่นให้
ไอ้คนล่ะเฮ้ยจะสิซื้อน้ำบ่ซื้อน้ำฟังเฮียตัวตาตุ่มไอ้นี่ตาเขาตายน้ำพ่อข้าน้อยเขาคนสิไปลูกเฮีย
สามหมื่นห้านะครับสามหมื่นห้าร้อยนะครับ นี่ เบิ่งนะครับนี่ สูงใหญ่แห้งนะครับตัวนี้สูงร้อย
บ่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 ไฟเรือบ่ไฟเรือ
สูงร้อยหกสิบ
ตาหาประตูมือตา
บ่นะ
บวก <laughs> ประมาณหกสิบ
หาประตูบ่
สามหกสิบสี่พุ่นละนะครับแม่
ย่านพ่อข้าน้อยไปลงเรียน้ำเขา
อ๋อรู้ไม่ถูก
ฮินดูบราซิลนะครับบ่มี
เอาแม่ลูกนะขัดใจนะ
เพิ่นว่ามีขาถกบ่กับแม่นี่บ่มีนะครับบ่มีขาถก
ไอ้มือ ชื่อแพงกับตัวนี้เอาแม่ลูกกันเลย
แม่ออกไม่ไม่
ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์นะครับแม่นี่
เออ
นี่เดี๋ยวแม่นึงก็แต่ท้องอยู่ก็สิออกย่ำได้ย่ำเดือนตุลาเดือน
อีนี่ก็แซ่บีมาเตือนได้อี
แล้วก็ได้ให้ลูกงามไอ้บอลตัวเหลืองนี่เลย
ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวเพิ่
หลังมัน
บอเล็บมันก็ได้ปลามันก็ได้บอลมันสีน้ำตาล
นผสมกับ ตัวนี้เป็นลูกโนเบิลมั้ง
ข้าข้าใส่มือใครเลยค่ะ
โอ้ยกันหมูผมมาซื้อไม่คนซื้อหรอก
น่าน่าน่าจะเป็นโนเบิลนะ
ไปหาเนี่ย
ที่ผมจำได้ผมเคยถ่ายลงนี่ครับ
ยังนักใจนี่จะไปขายจะได้ชื่อมันต้องถือว่าอาหารนี่ทุกละสามร้อย
ลูกตัวนี้ละนะครับลูกอีแม่หูยาวนี่แหละนะครับ
บักตัวอาหารอันนั้นเขาไหม
น้องเรนูนี่แหละนะครับตัวนี้ก็ลูกล่าสุดเพิ่นนะ
หัวอาหารอันนั้นเขาเลยเขาเขาผสมมาให้แล้วของวัว
เพิ่นผสมบีฟมาสเตอร์ออกมาเป็นเสือนะครับ <laughs>
ของวัวคุณเขาแม่ มาสองร้อยกว่าบาทตาม
ไปเอาอยู่ข้าง
พี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะครับคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะครับราคาเป็นจั่งใดเนาะครับพอซื้อหรือพอขายบ่
เกินตา บอกไม่อยากเกินมันแต่ดอกเมียมันไม่อยากเกิน
โอ้ยดอกยามมันมาก
วัวหูยาวนะครับเลือด
เนี่ยเดี๋ยวมา
แปดสิบเจ็ดจุดห้าเนาะครับเป็น เอฟ สาม เนาะครับ
พยางเฮ็ดจังไดล่ะบัดจังสิมีตัวข้าหมู่
ถ้า ใส่เข้าไปอีกก็เป็น
โอ้จะรอห่อ
เอฟสี่ เนาะครับถ้าเป็นงัวหูต้องใส่อีกชั้นหนึ่ง
เอาหลานไปเลยตา
สองชั้นนะครับถึงจะเป็นเลือดเบียดเบียดเลือดร้อยเออเลือดร้อยได้นะครับ
เออ
เฮ้ยมีแต่หัวใจมันหล่อเอา
แต่พี่ชายผมใส่
มันถือรอใต้หรอ
เป็นเนื้อนะครับสายเนื้อเดี๋ยวผมใส่แต่บีฟมาสเตอร์นะครับ บีฟมาเตอร์
คือเดียวบ่เคยว่าสิขายงัวแม่ลูกจักเที่ย
สี่เดือนนะครับเบิ่งนี่สี่เดือนสูงเท่าไหร่ครับสูง ร้อย
ถ้าลูกมันบ่ดังเสียเขาวะ
ร้อยยี่สิบห้าละนะครับ
ดังเลย
ย่าง
เบียดเบียดร้อยสามสิบละที่ละครับงัวสี่เดือนนะครับ
เขาบ่มักไล่เสียมันเลย
ไม่เห็นงามตัว
บ่บ่บ่เขาบ่
นี่บ่ได้เสียบ่ค่อยมี
แข้งขาใหญ่นะครับนี่ก็คือข้อดีของงัวฮินดูบราซิลนะครับที่ใส่บีฟมาเตอร์ใส่งัวเนื้อนะครับ
หัวดังตัวเขาว่ามันอ้วนถูกต้อง
เป็นพอพันธุ์บ่ได้ดอกครับเป็นเป็นงัวเนื้อน่ะล่ะเป็นพอพันธุ์แม่ครับเป็นเป็นมันหัวบ่ดัง เขาต้องเรียกเป็นเนื้อถูกต้อง
เปเลเซ
ว่าแต่มันอ้วนพวกเขาบ่ถือหรอก
โค้งน้องจนหลงวางแว่งไรมาโค้งน้องจนหลง
มันพวกแม่หนูน้อย แปลว่าพ่อขายบ่
ฮินดูบราซิลนะครับ
ก็ว่าคนสิจะขายคนเห็นเจ้าไปเลี้ยงยากคักหลายนี่นะพ่อสิจะไปขาย ตั้งสิแง่คักแง่เนี่ย
มันหลายโตนะครับมันหลายตัวก็เลยต้องปลดออกไปนำนะครับเพราะว่า
มันแย่งคักแย่งแน่แย่งจะว่าคนย่างว่าให้นางจริง
แม่นี่มันแย่งพุ่นน่ะ <laughs> แม่นี่มันพาหมู่ย่าง
มึง
<laughs> เป็นแม่โปหมู่พาหมู่ไป
บ่ได้ไปหอดไทยเลยไปหอดน้องไข่กลับคือเลย กินของตัวนี้น้องไข่
ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์กับแม่เป็นลูก
แย่งคักแย่งเนี่ยก็เห็น
ช้างดำนะครับสำหรับตัวนี้
เนี่ยไปเถอะเห็นคนย่างแดนตีตีแดนใดงัวเสียเขาก็ว่าโอ้แม่นขายได้เท่าไรก็สิขายแม้มันลำบากคักลำบากเนี่ยลูกก็ว่าจะให้ขายให้ขาย
ยายเป็นทองคำแท้นะครับให้มัน ไหลงัวหูนะครับ แม่เป็นลูกช้างดำ แล้วก็ยายเขาเป็นลูกทองคำแท้นะครับ
ว่าพ่อใหญ่อ้างยากคักหลาย นี่เรื่องเขาจำไว้สามพันซื้อไว้กัน ข่อยมือนะข่อยเห็นยากคักหลายข่อยว่าแม่นเดี๋ยวหมื่นบาทที่จะขายข่อยว่าข่อยยาก
ตัวนี้ชาโลเล่ พวกหมู่นี้ก็มาจากแม่ใหญ่ที่เป็นลูกเอ่อเป็นฮินดูบราซิลนะครับ
ย่างข่อยเอาน้ำไป
ชาโลเล่สุนตัวใหญ่
เปิดเปิดน้ำไว้แล้วเนาะ
สูงใหญ่
ฮะ ข่อยท่านได้ปิดเดี๋ยวข่อยเอาสายน้ำ
นี่นะครับตัวนี้
ตัวตัวเถือกนี่ได้ขายเป็นสามเป็นสี่บักลำสี่เป็นห้านั่นบอก
ลูกสาวโนเบิลนะครับ เป็นพี่สาวตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น <laughs> บีมาเตอร์นะครับ
เป็นหาอยู่บ่ขายให้เอาหลานบอก
น้องเรนู ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์ขายแล้วนะครับอ่ะไปกับลูกนะครับ แม่ลูกนะครับสามหมื่นห้าร้อยนะครับ อ๋อนะครับ อ่า ตัวนี้
บ่มีหอดน้ำเลย
ลูกสาวก่อนตัวก่อนหน้านี้ของเพิ่นนะครับ
พอจ๋าก็บ่ฮู้นำเขาที่สิมาถามเขาดอก
โนเบิลนะครับเพิ่นสิเอาแต่ลูกไว้นะครับอ่ะ
เขาก็ไปอันนั้นเขาก็ไปบ้านปุ๋ยแล้วเขาก็ไปอัน
ไปแล้วนะครับอ่ะพี่น้อง
เขาสิพาไปตัดความสะอาดให้เจ้า
คิดเห็นว่าใดก็ลองคอมเมนต์มานำนะครับ ว่าราคาพอซื้อหรือพอขายจังใดนะครับก็เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับก็
มันมันไปเฮ็ดมันเอาอันแผงโซลาร์เซลล์ไปใส่ได้มันซื้อรายวัน
อ่าถือใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้นะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับ
มาเฮ็ดใจถึงลง
คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ
เอออยู่